สวัสดีค่ะ คลิปนี้สุภาพรจะพาเพื่อนๆมารู้จักพริกขี้หนูค่ะ เพื่อนๆค่ะ พริกขี้หนูเนาะ มีชื่อท้องถิ่นอื่นๆหลายท้องถิ่นนะคะ ที่เขาเรียกกันก็คือ พริกเด้ พริกเต้ พริกนก พริกแจ่ว พริกน้ำเหลียง อะไรประมาณภาคเหนืออะไรประมาณนี้ค่ะ ถ้าเป็นอีสานก็เลือกพริก พริกขี้หนู พริกชี้ฟ้า อะไรประมาณนี้ค่ะ เพื่อนๆค่ะ ก็เรียกตามท้องถิ่นเรานั่นแหละค่ะ ก็คือพริกเราก็มีหลายแบบเนาะ บางท้องถิ่นก็เรียกคนละอย่างไม่เหมือนกันค่ะ แล้วพริกของแต่ละท้องถิ่นก็รสชาติจะไม่ค่อยเหมือนกันเท่าไหร่นะคะ ก็คือถิ่นกำเนิดของพริกขี้หนูทุกๆชนิดแล้วก็อยู่แถบอเมริกาเขตร้อน โดยจัดเป็นไม้ร่มนะคะ ไม้อยู่ในร่มอะค่ะ แล้วก็เป็นพุ่มเล็กๆ ขยายพันธุ์ด้วยวิธีใช้เม็ดค่ะ เพื่อนๆค่ะ หลังจากการใช้พริกใช้ประโยชน์ยังไงบ้างใช่ไหมคะ พริกเราก็จะมีประโยชน์ทานได้อะค่ะ ถ้าเอามาทำอาหารก็ทานได้ ใบพริกขี้หนู เม็ดพริกขี้หนู ดอกพริกขี้หนู ทานได้นะคะ มาทำแกงมาทำอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็เป็นยา ก็มีสรรพคุณ มีอะไรเป็นหลายๆแบบที่จะแตกต่างกันไปค่ะ เพื่อนๆค่ะเนาะ ที่สำคัญสรรพคุณของพริกขี้หนูก็มีเยอะแยะไปหมดเลย เราจะไม่พูดเรื่องสรรพคุณค่ะ เรื่องพริกขี้หนูค่ะ วันนี้เราจะพามารู้จักพริกขี้หนูก่อนเฉยๆว่าพริกขี้หนูทำอะไรได้บ้าง มีประโยชน์อะไรได้บ้าง อะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ข้อควรระวังของพริกขี้หนู ข้อควรระวังอะไรบ้างเนาะ วันนี้จะมากล่าวว่า พริกขี้หนูก็มีข้อควรระวังในการรับประทานพริกขี้หนูเหมือนกันค่ะ 1 ผู้ที่มีอาการกระเพาะหรือลำไส้อักเสบเป็นแผล กระเพาะเป็นแผลไม่ควรริดสีดวงทวารไม่ควรรับประทานพริกขี้หนูเยอะเกินไปค่ะ 2 หากเผลอรับประทานพริกขี้หนู หรือเด็กรับประทานพริกขี้หนูเผ็ดมากๆอย่างพริกขี้หนูสวนประมาณนี้เข้าไป ให้ดื่มนมหรือดื่มน้ำตาม และนักมากและในนมจืดจะมีสารตัวหนึ่งที่ช่วยทำลายความเผ็ดของพริกขี้หนูได้ค่ะ ข้อ 3 การรับประทานพริกขี้หนู หรือพริกมากเกินไปอาจทำให้เกิดอาการแสบ